มีชื่อเสียงดัง ว่าซั่น เขาบ่เชื่อเขาเลย มันสิดังแนวใดมาอยู่จั่งซี้ ดังอีหลีบัด
ดังคัก ยูทูบเบิ่งแต่คืน
แม่น ก็มาเฮ็ดวัดนี่ 4 ปีนี่แหละ
แม่นนอนบ่หลับ เพิ่นแฮงเบิ่งดี
ว่า
ซุมื้อ ซุมื้อฝันดีครับ บ่ฝันหลาย เพราะว่าก่อนนอน เขาก็นอน
ตะกี้ก็มีเด้พระบ้านอุบล หลายองค์หลายเจ้าอยู่ในหลวงปู่ชาจั่งซี้เพิ่นดีนะ ชื่อเสียงโด่งดังเมืองอุบล สิ้นหลวงปู่ชาไปก็เงียบๆ มีแต่พระผิดกันเมืองอุบล <laughs> หลวงตามาอยู่ใหม่ๆ บ่แม่นรู้จักแล้ว อยู่นำป่าลำภูเนาะ นะ ดีอยู่ ย้านคนฮู้ นะ ที่บ่ติดฮอดป้ายวัดพุ้นล่ะ ย้านคนมา เพราะหลวงตาเคยว่า หลวงตาเป็นคนที่มีเสน่ห์ หน้าตาดี แม่ญิงนี่มัก ว่าซั่น จะเป็นโยม เขาบ่เชื่อเด้ แม่นบ่ว่าเฮามีกรรมกับแม่ญิงหลาย